ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะผม วันนี้เรามาปล่อยควายนะครับ เราเดินมาเจอรังต่อต่อนอนวันนะครับ หรือต่อนอนเวนนะครับตอนต่อชนิดนี้ หากินตอนกลางคืนนะครับ นี่หรือต่อมดส้มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ รังเขาเป็นแบบนี้นะครับ หากินตอนกลางคืนนะครับ นี่ ดูอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้น้องเขาเข้ามาจัดการนะครับ ผมติดตามครับ นี่นะครับ พอดีพอดีเราเราได้ ไอ้กระดาษทิชชู่มาด้วยนะครับ ไม่มีสำลีเนาะ แล้วก็น้ำมันเบนซินนิดหน่อยนะครับเราเตรียมมาไว้สำหรับเอ่อ standby อ่ารถรถเครื่องนะครับ ได้น้ำมันมาด้วย นะครับ
นักไปนะ
นักลงไป จุบหน่อยเดียว เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันเบนซิน เอ่อไป ชุบกับกระดาษทิชชู่นะครับแล้วก็ไปปิดตรงรูเขานะครับ ไปแล้วนะครับ กำจู้ไว้ ได้ยินเสียงแล้วนะครับ จู้ไว้จู้ไว้จู้ไว้ห้ามปล่อยนะ
โอ้ยไอ้จิตไอ้จิตไอ้จิต ไอ้จิต
ตัวเดียวมาได้ตัวเดียวมาได้ตัวเดียวมาได้ ตัวเดียวมาได้มันเป็นตัวทหาร
เว้งเข้าตา
เสียงดังก็คือ จู้ฮะตัวนั้นต้องมาสนใจมันได้จัดการ ห้ามปล่อยเด็ดขาดเลย ตอนนี้รู้สึกว่า ตัว
ไอ้ไอ้เสียงต้นเล่มเลยนะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นไง ตอนนี้เหมือนแม่มันจะเริ่มสงบแล้วนะครับ
กัดออกนี่
โอ้แต่มันเป็นยัง สงบแล้วสงบแล้ว สักครู่เราสักครู่ เห็นสักสองสามนาทีนะครับ เดี๋ยวจะเสร็จภารกิจละ แม่เสร็จสิ้นภารกิจครับผมแน่ฝีมือ น้องใหม่น้องใหม่เอายกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวจะไปปล่อยแม่มันตั้งหลุมนะครับ ในห้วยเนาะครับผมเสร็จสิ้นภารกิจครับ
โบ้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ จะโบ๊ะหางมันเนาะ
โบ้เลยอะ
หมดเลย นี่นะครับเห็นก็ แม่มันจะสลบนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ตายนะครับ เดี๋ยวสักกำหนึ่งมันจะฟื้นคืนหมดนะครับ
ในแฮนฟืนอะ
ฮะมีฟื้นหนึ่งอะ อุ้ย นี่นะครับ โบ๊ะเลยโบ๊ะเลยโบ๊ะแห้งๆเลย นี่ครับแหม่มยังดิ้นอยู่เลยนี่ครับ นี่
โอ้แม่นะครับ
นี่ครับ มันไม่ได้ตายนะครับ โอ้โหมันหมดเลย โหที่หัง
ใจเขาโบเอากระแม่มออกอิ่มได้อะ
อืม อืมมันออกมันมีตั้งบนเหมือนกัน โอ้ อืมเดี๋ยวมันจะฟื้นหมดนะเข้าใจ อืม โอ้แม่นักเงาปะ
มีกระแม่อีกอะ
ก็ว่ากำลังกำลังมาแปลงนี่ค่ะ
พูดถึงในเพื่อนแล้วนะผมมีหางสักหน่อย
อืมนี่กะ
โอ้
โอ้มันกำลังมาแปลงกันปะ
โอ้แม่น่าขนาด
เออมันกำลังมาแปลงกันเนี่ย
รู้นี่รู้เต้งมัน
มันกำลังแปลงนะน่ะ
โอ้
นี่ก่อนมันกำลังแปลงก่อน
อืมเนี่ยจับก๊อกหน่อยเดียว
เออ มองไม่เห็น
เอาไปเรื่องเอียบเหรอ
หืม
หมดแล้วนะแม่มันนะ
เออเสียดายไหมมันกำลังแปลงป่ะ
อืม
อืมย้ายมาแปลงใหม่ ไหนๆพอทางในมั้ยนะ โอ้เสียดายขนาดครับผม มันกำลังมาแปลงใหม่เนาะแต่มันเป็นอย่างนะครับอันนี้มันจะฟื้นขึ้นมาได้ดิ้นละ เริ่มดิ้นแล้วนะครับ พอหาแม่พญามันนะเดี๋ยวไปเอาแม่พญาไปด้วย อืมถ้ามันก็ห้อยไปเนี่ยแบบนี้เดี๋ยวมันแปลงขึ้นเนี่ย โอ้โหนี่นะครับ เสียดายขนาดมันมันกำลังน่าจะย้ายมาใหม่นะเขาหันทางในเนาะนี่นะครับ กำลังแปลงน้อยเดียวเนาะ อืม เดียวนี่เริ่มฟื้นแล้วครับก็เดี๋ยวให้มันไปแปลงหางใหม่เนาะ ไปแปลงหางใหม่ขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามครับฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ครับผมลากันคลิปไปครับ
ขาวขาว
สวัสดีครับ
นี่ไว้เนี่ยเหรอ
อืมทางนั้นเอา
ว่าเอาไปประดับห้าง
อืม